ทำแซลมอนทอดน้ำปลาในหอพักจีนกัน ตอนเด็กๆ จะมีเมนูหนึ่งที่ม้าทำให้เรากับน้องกินบ่อยมาก ม้าไม่ได้ทำให้กินนาน วันนี้เราก็เลยไปถอยแซลมอนมาจากเน็ต เราก็รีบแว้นรถมาที่ตลาดเช้าหลังมอ
กระเทียมนะ มาจากดินสดๆ เลยอะ 我这辣椒香行吗？
9毛钱。
借我来一把香菜。
4块钱。
ทั้งหมดนี้ 4 บาททุกคน
จะลองทำกินเองที่จีนให้หายคิดถึงไปเลย เราก็เริ่มจากเอาแซลมอนมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ เอาลงไปทอดให้สีพอเกรียมๆ สวยแบบนี้ ทีเด็ดคือซอสน้ำปลาสูตรม้า บอกเลยว่ารสชาติคือความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ใส่แค่น้ำตาลกับน้ำปลาตราปลาหมึก อันนี้มีติดหอไว้อยู่แล้วพกมาจากไทย แต่ที่จีนก็มีขายนะทุกคน เขาส่งออกไปตั้ง 70 ประเทศ ของเขาดีจริงปรุงอะไรก็อร่อย ม้าทำทีไรคือข้าวหมดหม้อทุกที ถ้าใครจำไม่ได้ว่าสีไหนใช้ทำอะไร มีทริคง่ายๆ แค่จำสีไว้ ฝาเขียวสายอาหารจัดจ้าน พอเจอความร้อนกลิ่นคือหอมฟุ้งรสชาติจัดเต็ม ส่วนฝาเหลืองสายสุขภาพรสชาติเบาๆ กลมกล่อม ใช้ทำยำก็แซ่บ น้ำจิ้มก็เด็ด เหยาะกับอะไรก็อร่อย คนกินคีโตก็กินได้สบายๆ แค่เอาแซลมอนลงไปเคลือบกับซอสให้ข้นแบบนี้ ได้จานนี้มากับข้าวเปล่าบอกเลยว่าไม่ขออะไร รสชาตินี้คือหนึ่งเดียวในใจ กินกี่ทีก็ไม่เคยเบื่อ แล้วคือวันก่อนเพิ่งเห็นโฆษณาน้ำปลา แค่เห็นก็คิดถึงบ้านอยากกินแกงส้มขึ้นมา เลยบอกม้าว่าเดี๋ยวมินกลับไทยจะซื้อวัตถุดิบกับน้ำปลาดีๆ ไปทำให้กิน มื้อนี้คืออิ่มอร่อยเป็นรสชาติที่ผูกพันอยู่ในความทรงจำ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยด้วย อยากให้ไปลองกัน หรือใครมีเมนูไหนที่กินแล้วคิดถึงบ้านคิดถึงใครบางคน อย่าลืมมาแชร์ในคอมเมนต์กัน